สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองแบบง่าย ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเรามีดังนี้นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นใบตองค่ะ เราใช้ความกว้าง สาม เซนติเมตร ความยาว สิบ เซน กระทงเราใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง ยาว หก นิ้ว แม็กเย็บ และดอกมัมค่ะ วิธีทำนะคะ เราจะพับใบตองในลักษณะแบบนี้นะคะ หยิบใบตองขึ้นมาค่ะ ใบตองจะมีสองฝั่ง ฝั่งนวลและฝั่งสีเขียวนะคะ ให้เราหงายฝั่งนวลขึ้น แล้วพับจากขวามือลงมาค่ะ ด้านหลังให้เราพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ พับในลักษณะของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ดูอีกครั้งค่ะ พับเข้ามา ด้านหลังพับ พับไปด้านหลังค่ะ เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาประกอบกระทงค่ะ เพื่อความสะดวกและความง่ายต่อการทำนะคะ เราก็จะนำกระทงนะคะมาวางไว้ที่พานค่ะ แล้วใช้ไม้ปักยึดไว้ให้แน่นค่ะ แล้วนำกลีบใบตองมาวางขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ ตรงกลางแล้วก็หมุดปักไว้ให้โน้มลงเล็กน้อยค่ะ เราจะวางให้ชิดกันนะคะ ตรงกลางเราก็ใช้หมุดปักไว้ เพื่อให้กลีบของกระทงโน้มลงค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนล้อมรอบตัวกระทงเลยค่ะ เมื่อเราทำชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำชั้นที่สองค่ะ ชั้นที่สอง เราก็จะนำกลีบกระทงมาสลับกันนะคะ แล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ วิธีการปักก็คือให้เราปักสับระหว่างช่องนะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชั้นที่สองเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปชั้นที่สามเราก็นำกลีบกระทงมาวางสลับกันระหว่างช่องของกระทงค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนล้อมรอบตัวกระทงเลยค่ะ โดยวิธีการวางนะคะก็คือให้เราวางลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยค่ะ ตามระดับชั้นเลยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้สามชั้นแล้วนะคะให้เราพลิกกระทงนะคะ แล้วก็คว่ำลงค่ะ แล้วให้เรานำกลีบกระทงมาแปะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้นะคะ ขั้นตอนของชั้นที่สี่นี้ก็คือให้เรากดลงเล็กน้อยนะคะ ให้เรากดกลีบกระทงลงค่ะ แล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำกลีบกระทงมาหงายขึ้น แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ เราจะหงายฝั่งด้านนวลขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะโชว์ฝั่งที่เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็นำมาวางสลับระหว่างช่องเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ เสร็จแล้วให้เราหงายกระทงขึ้นนะคะ เราก็จะได้กระทงสวยๆในลักษณะแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แถมพับกลีบแบบเดียวได้กระทงสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำธูปและเทียนปักตรงกลางค่ะ แล้วใช้ดอกไม้ประดับเพื่อความสวยงามค่ะ วันนี้เราก็เลือกใช้ดอกมัมสีชมพูเช่นเคยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำกระทงที่ไม่ยุ่งยาก แถมพับแบบเดียว ทำกระทงออกมาแล้ว สวยแล้วก็น่ารักด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ Rammy DIY ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ